ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้ก็ทำตามสัญญาครับผมของขวัญปีใหม่วันนี้ครับผม200 ชุดครับเอาไปก่อน100 ชุดนะครับผมครับอีก100 ชุดยังไงมารอผ้าห่มอยู่ครับผมครับ อันนี้ก็ หลายชุดหลายหลากมาส่งหลายจังหวัดครับไม่ว่าเป็นเจ้านี้ครับ เจ้านี้ไปไหนเนี่ยอุตรดิตถ์ครับอุตรดิตถ์นะครับเจ้านี้ครับผมครับ ที่อยู่ก็เยอะพอสมควรอ้าวอันนี้อะไรเนี่ย บ้านลาดใหญ่จังหวัดชัยภูมิครับ <laughs> ก็น่าจะมาที่บริษัทเลยครับ ใกล้บ้านใกล้บ้านครับ ว่านี่อยู่ไหนครับอันนี้ จากมหาสารคามครับสำหรับ FC ทุกท่านครับผมครับ แจกฟรีครับทุกกรณีครับไม่มีอะไรเหตุผลอะไรครับผมครับสำหรับผ้าห่มครับก่อนปีใหม่ครับ อันนี้จังหวัดเพชรบูรณ์ครับจังหวัดเพชรบูรณ์เห็นไหมครับจังหวัดเพชรบูรณ์ก็หนาวครับหนาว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  ตำบลในเมืองจังหวัดชัยภูมิอยู่ใกล้ๆกันก็สั่งกันครับน่าจะมาเอาเองนะผมว่า <laughs> ต่อมาครับต่อมาอะไรนี่อยู่ไหนเนี่ย อันนี้ก็จังหวัดปราจีนบุรีนะครับผมครับก็ส่งไปหลายหลากมากมายครับสำหรับใครที่หนาวๆครับนี่ก็เป็นของขวัญจากเอกซาวครับอันนี้ก็ไปปราจีนบุรีครับ ก็ไปหลายที่หลายทางนะครับผมในการส่งครับผมอันนี้ล่ะ อันนี้ไปไหนเนี่ยอันนี้ก็กทมครับกทมสำหรับ FC ทุกท่านครับผมครับ อันนี้อะไรไปไหนปตทอันนี้ก็สมุทรปราการครับถือว่าไปหลายที่ครับหลายที่หลายจังหวัดเลยนะครับผมสำหรับ ผ้าห่มของเรา นี่ก็เหนืออุตรดิตถ์มีแล้วครับอุตรดิตถ์นะครับจังหวัดที่หนาวครับก็ไปแล้วอุตรดิตถ์ครับผม อันนี้นครพนมครับนครพนมก็มาครับผมครับถือว่า FC เรามีทุกจังหวัดทุกพื้นที่จริงๆครับสำหรับ FC เอกซาวครับผมครับ อันนี้ล่ะ ลำปางครับโอ้โหครับลำปางก็ยังมาครับภาคเหนือนะครับนี่ภาคเหนือก็ยังมาครับ สำหรับ FC ที่เอกซาวครับแจกฟรีทุกกรณีครับไม่มีอะไร ครับของขวัญปีใหม่ครับปีนี้เนี่ยระยองครับระยองก็ยังมีครับผมครับ
ให้เธอขี่กวางแล้วลอยขึ้นไปบนพระจันทร์แล้วฉันจะเป็นซานตาคลอสในทุกปัญหาจะมีซานตาคอยปลอบไปด้วยกันแค่เกาะเอวฉัน
ไปยังอ่ะ เอา1 2 3
แล้วร้องว่าติ้ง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 แค่ร้องว่าติ้งติ้งแล้วทิ้งทุกอย่างไป ให้เธอมาเต้นดุกจิกยิกจุกจุกจิกยืนกุกกิ๊กเต้นดุกดิกสองคนไม่ต้องสนแล้วร้อง
ครับผมนี่ก็เป็นของขวัญเอกซาวครับสำหรับคลายหนาวสำหรับผ้าห่ม200 ชุดวันนี้ไป100 ชุดครับอีก100 ชุดกำลังมาครับกำลังให้เขาจัดส่งให้อยู่นะครับใจเย็นสำหรับลูกค้าทุกท่านครับผมครับสินค้านี้ถึงหน้าบ้านท่านครับฟรีทุกกรณีนะครับผมครับไม่ว่าจะเป็นค่าส่งค่าอะไรเราออกให้หมดครับค่ามีค่าใช้จ่ายอะไรไม่ต้องรับสินค้าครับส่งสินค้าตีกลับมาเลยครับสำหรับสินค้าผ้าห่มจากเอกซาวครับผมครับของขวัญปีใหม่เล็กน้อยสำหรับกับบริษัทเอกซาวครับผมขอบคุณครับผม